ก็เห็นตอนฆ่าแต่เห็นแค่ศพ
ได้เล่นสเต็ปดีแล้ว สเต็ป AFK ทุกคนผมจะแกล้งว่าผมไปฉี่
โหวตไอ้เป็ด
เดียว
โหวตไอ้เป็ดก่อน
โหวตเป็ดไอ้กูวิ่งตามมึงเล่น
ศพอยู่ตรงที่กดปุ่ม
ๆเนี่ยศพที่กดปุ่มจะเป็นกูอยู่ไหมใจร้าวไอ้ควาย
ซึ่งผมอะดูชีพจรแล้วมันก็กลับมาตายเลยผมไปดูแอดมินเดินวนหาตั้งนานในแอดมินมี2คนแล้วก็มาเจอตรงที่กดปุ่ม
ปืน
โยกศพโยกศพไปหนึ่งดอก
ทำไมผลมาตกที่ฉันไม่
มุก FK มุก FK มุก FK FK อยู่ที่เดิม
พี่เปลี่ยนสีม่วงเดินลงไปอะพี่
เดียว
สีม่วงไม่แก้ไฟอะ
ผมเดินไปเจอศพพร้อมกับน้องเมย์ครับ
ไม่ค่ะไม่พร้อมพี่อยู่ตรงศพอยู่แล้วพี่กำลังวิ่งออกจากศพ
ไม่ได้วิ่งออกจากศพโอ้โหเมย์
วิ่งวนรอบศพอะหนูอะ
เป็ดไม่ได้ฆ่า เป็ดไม่ได้ทำไมผมฆ่าแล้วฆาตกรอีกคนนึงซวยตลอดเลยวะ
พี่เป็ดชอบพูดว่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะตอนเป็นฆาตกร
โอ้โหเมย์
โหวตเมย์ก็แพ้โหวตเมย์ก็แพ้
มั่วสุด
โหวตเมย์ก็แพ้
เดี๋ยวคอยดูเดี๋ยวคอยดูเดี๋ยวคอย
สเต็ปเดิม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  สเต็ปเดิมสเต็ปเดิมสเต็ปเดิม FK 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 อ่ะ FK กู FK กู FK อยู่กู FK อยู่กูยังไม่ขยับเลยฟิล์มตายพูดให้ก่อนมีผมกับเมย์ไม่น่าใช่เพราะว่าเมย์ยังเดินมาเจอผมตรงห้องกดปุ่มอยู่เลย
คืออันเนี้ยพี่จะบอกว่าพี่รู้ตัวฆาตกรแล้วอวดไอ้เหลืองออกเดี๋ยวนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่ใจร้าวไม่ใช่
ไม่ใช่ผมพี่ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
หนูโหวตพี่พ่อบ้านนะพี่ใจร้าวโหวตเลย
ยังไม่ได้ขยับตัวเลยเมย์ก็เห็นว่าพี่อยู่ตรงนั้นเน่
มันมีท่อมุดมาได้จากห้องน้ำมัน
เฮ้ย เมย์มันฉลาดมากเมย์มันฉลาดมากเฮ้ย ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วผมต้องฆ่าเมย์ผมต้องฆ่าเมย์แล้ว พี่อังพี่เชื่อผมไหมว่าสีเหลืองเป็นผมบอกเลยนะว่าเดี๋ยว
พูดคำเดียวว่าจุดเมื่อกี้ทำให้ผมตัดสินใจว่าพี่อังเป็นคนดี 100% เพราะพี่อังไม่ยอมครับ
พี่อังไม่ฟังผมเลย เฮ้ยผม AFK อยู่นะผมไปฆ่าตอนไหนวะงงว่ะ
ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ stream 2 ทุ่มทุกวันเลย